ว่าแล้วก็ว่าแล้วมาถึงตรงนี้เริ่มจะตีแรงแสงตีแล้วทางด้านของรอลุงสุริยายังไม่ลดลาวาสองเริ่มจะไม่มองหน้ามองตากันแล้วเพราะว่าเกมกีฬาต้องทำการแข่งขันให้พี่น้องได้ชมดูครับพี่น้องเดี๋ยวออกมาแล้วเชิญครับที่ปรึกษาครับผมเชิญครับ
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ
การมาแล้ว
เรามาดูกันว่าเที่ยวนี้ออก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 มาแล้
โอ้โหทะยานมาไม่ธรรมดาท่านผู้ชมรุ่งสุริยาอยู่ร่องน้ำสีแดงเจอบ่าวไทยเหนือโอ้โหไม่พูดไม่อยากจะเชื่อเอาแล้วมาเจอกันแล้วเดี๋ยวนี้
ว
ไม่ธรรมดาเริ่มเปลี่ยนเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบี้กันมาเอาแล้วว่ายังไงบ่าวไทยเหนือบ่าวไทยเหนือทีมงานโบตันวงกำมลาใส่เอาเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาจะเบียดดีจะเบียดชิไปได้หรือไม่ได้ต้องถามรุ่งสุริยาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องจับตาดูดีๆโอ้โหบ่าวไทยเหนือบ่าวไทยเหนือมันก็ชอสามสามรุ่งสุริยาตัวมันเป็นตะคุมคุยบ่าวไทยเหนือร่องน้ำสีน้ำเงินบ่าวสุริยาบ่าวไทยเหนือร่องน้ำสีเงินรุ่งสุริยาร่องน้ำสีแดงตัวเดียวโอ้โหทั้งคู่ทั้งคู่ตีกันเชียร์คุณผู้ชมถามว่าตอนนี้สูงยาวสาวลึกไม่มีใครจะเบียดสีเบียดคอคอกันจะอยู่ลุงสุริยาตอนนี้ตลอดแล้วผมตอนนี้บ่าวไทยเหนือเบียดจี้กูกินไปมาเท่าไหร่หนีเท่าไหร่เสกกันมาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเสียมันตอนนี้น้ำนิ่งไหลน้ำชาคอเบียดกันมากูอยู่ไหนโอ้ยปุ๊บมาพาลูกพาหลานหลบหนีกันมาที่ลงมาตอนนี้มาด้วยความเร็วมันใส่เส้นมาตั้งแต่มันตอนนี้กูอยู่ที่สายกันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ว่าแล้วก็ว่าแล้วมาถึงตรงนี้เริ่มจะตีแรงแสงตีแล้วทางด้านของรอลุงสุริยายังไม่ลดลาวาสองเริ่มจะไม่มองหน้ามองตากันแล้วเพราะว่าเกมกีฬาต้องทำการแข่งขันให้พี่น้องได้ชมกันขอบคุณครับท่านนายกมนัสผลลำเทียงพร้อมกับคณะทีมงานบริหารร่วมด้วยช่วยกันจัดรายการนี้ให้กับคณะผู้บรรยายได้จัดได้ฝึกได้หัดได้เต็มเต็มที่เดียวบทเบียดเสียดสีมาเริ่มตีแรงแสงนี้เริ่มจะทิ้งเป็นช่วงตัวแล้วจะทิ้งเป็นช่วงตัวแล้วยังไงหัวใจนักกีฬาบ่าวไทยเหนือไม่ยอมแล้วเว้
เอาแล้วก็ผีโหลสารพัดครับพี่น้องชาวเรือครับลุงที่ว่าตาต่อตาพันต่อพันโหต่อโหตาต่อตาผาต่อมารุ่งสุริยะหรือว่าชอสามสิบสามรุ่งสุริยะพี่น้องจากจังหวัดหนองคายเริ่มจะเกียงตะกายขึ้นมานำเกลียวออกมาคนละเดียวยังใครไม่เจอเดินมาเจอขนมไทยเรือเคยกูบอกว่าเริ่มจะบนพี่ตีกันที่จะมาที่จะว่ากูกี่สูสีแล้วไม่เดียวนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเริ่มพยายามประคุมคุมเฉิงแล้วคุมเฉิงแล้วคุมเฉิงแล้วรุ่งสุริยะรุ่งสุริยะและสุดท้ายก็
ย
รู้
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้ สุดยอดครับสุดยอดต้องเต็มที่อย่างนี้แหละครับท่านนายกชอบครับ ทางคณะบริหารท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ประทับใจ เห็นพี่น้องชาวเรือมีความสุขกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือล่องน้ำแดงชอสามสามลูกสุริยาเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
เที่ยวต่อไปนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นเที่ยวที่แปดหรือเที่ยวที่สิบครับ